สวัสดีค่ะเด็กๆคะ ได้เวลามาเจอกันอีกแล้วนะคะ เด็กๆคะ สบายดีกันทุกคนนะคะ วันนี้นะครูปุ๊มาเจอกับเด็กๆในชั่วโมงของวิชาอ่านสร้างพลังสมองค่ะ และกิจกรรมวันนี้ของเรา ก็จะมีในเรื่องของ ดิน แล้วครูปุ๊ก็มีเรื่องเล่า เกี่ยวกับดิน มาเล่าให้เด็กๆฟังด้วย เด็กๆส่วนใหญ่ รู้จักดินกันใช่ไหมคะ ดินเนี่ยนะลูกนะ มีอยู่เยอะแยะเลยลูก แล้วก็อยู่ใกล้ตัวพวกเรานี่แหละ ดินเป็นทรัพยากรธรรมชาติ แล้วก็เป็นส่วนสำคัญในการดำรงชีวิตของพวกเราด้วย เด็กทุกคนรู้จักดินใช่ไหมจ๊ะ เด็กๆคะ บอกครูปู้หน่อยสิคะว่าเด็กๆเคยเห็นดินจากที่ไหนบ้าง น้องแพรวบอกว่าเคยเห็นดินที่ภูเขาใหญ่ๆเลย มีต้นไม้เยอะๆด้วย น้องเปาล่ะลูก เปาไปเที่ยวทะเล เปาก็จะเห็นดินทรายทะเลเยอะเลย น้องขุนล่ะลูก น้องขุนบอกว่าที่บ้านของคุณปู่ที่สวนของคุณปู่ก็มีดินด้วย เห็นไหมคะลูก บริเวณบ้านของเราก็มีดินเหมือนกัน ลูกได้รู้แล้วใช่ไหมว่าดินมีอยู่เยอะแยะเลยนะ เอาละค่ะลูก เมื่อเด็กๆได้รู้ว่าดินนั้นมีอยู่มากมาย และก็อยู่ใกล้ตัวพวกเราครูปูก็มีเรื่องมาเล่าให้เด็กๆฟังหนึ่งเรื่อง ชื่อว่าของขวัญจากดิน เด็กๆสงสัยไหมคะ ของขวัญจากดิน เอ๊ะ ดินพูดไม่ได้ ดินจะเอาของขวัญอะไรมาให้เรา เรื่องของขวัญจากดินนี้เป็นเรื่องเล่าของเด็กผู้หญิงคนหนึ่ง ชื่อว่าขวัญข้าว เด็กๆคงเคยได้ยินได้ฟังกันมาบ้างแล้วนะคะ แต่วันนี้ครูปุ๊กก็จะเล่าบ้าง ให้เด็กๆได้เข้าใจเพิ่มมากขึ้น เอาละค่ะเด็กๆคะ พร้อมจะมาฟังเรื่องเล่าของขวัญจากดินจากครูปุ๊หรือยัง ใครพร้อมแล้วนะคะ ฟังกันได้เลยค่ะ ภาพนี้ เป็นภาพที่ขวัญข้าวได้มาอยู่ที่บ้านชนบทของคุณปู่ คุณปู่พาขวัญข้าวออกไปดูต้นข้าวที่ทุ่งนา เขียวขจีมากเลย ขวัญข้าวชอบใจมาก ว้าว คุณปู่คะ ต้นข้าวสวยจังเลย ส่วนภาพนี้ คุณปู่ได้พาขวัญข้าวเดินมาถึงสวนผักผลไม้ของคุณปู่ ขวัญข้าวสนใจมาก อุ้ย คุณปู่แบ่งพื้นดินออกเป็นล็อกๆ แล้วก็ปลูกผัก พืชผักสวนครัว แล้วก็มีต้นผลไม้มากมายเลย คุณปู่บอกว่า คุณปู่จะยก ต้นมะพร้าวให้กับขวัญข้าวหนึ่งต้น ขวัญข้าวดีใจมาก ขอบคุณค่ะคุณปู่คะ ขวัญข้าวจะนำมะพร้าวไปขายที่ตลาด แล้วขวัญข้าวก็จะได้เงินมาช่วยคุณปู่กับคุณพ่อด้วยนะคะ ภาพนี้ด้วยความฉลาดของขวัญข้าว ขวัญข้าวได้นำมะพร้าวไปแปรรูปเป็น วุ้นมะพร้าว และขวัญข้าวก็ชวนเพื่อนของเขาที่มีมะม่วง ก็ได้นำมะม่วงไปแปรรูปเป็นมะม่วงกวน ทั้งคู่ขายของได้ดีมาก สินค้าของเขาทั้งคู่กลายเป็นสินค้าโอท็อปประจำหมู่บ้านเลย ขวัญข้าวบอกคุณปู่ว่า ของขวัญจากดินที่เราได้ก็คือ ข้าว ผัก ผลไม้ ที่เป็นอาหารให้พวกเราได้มีกิน มีใช้กันอยู่ทุกวันนี้ เป็นไปตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงเลยค่ะคุณปู่คะ จากที่เด็กๆได้เห็นภาพ แล้วก็การเล่าเรื่องของขวัญจากดิน เด็กๆจำได้ไหมคะ มีใครบ้าง อุ๊ยกีตาร์ยกมือกีตาร์บอกว่า มีคุณปู่กับขวัญข้าว แล้วขวัญข้าวเป็นอะไรกับคุณปู่คะ น้องแก้วบอกว่า ขวัญข้าวเป็นหลานของคุณปู่ เก่งมากค่ะ คุณปู่ได้พาขวัญข้าวไปที่ไหนบ้างคะ น้องซอ น้องซอบอกว่า คุณปู่พาขวัญข้าวไปที่ทุ่งนา ไปดูต้นข้าว แล้วก็พาไปไหนอีกนะ น้องปลาบอกว่า พาไปที่สวนผักของคุณปู่ ไปดูพืชผักสวนครัว ที่คุณปู่ได้ปลูกไว้ ที่พื้นดินของคุณปู่ แล้วขวัญข้าวลูกได้นำมะพร้าวที่คุณปู่มอบให้ไปทำอะไร ใครจำได้ เก่งมากเลยค่ะ น้องกวินบอกว่าขวัญข้าวนำมะพร้าวไปทำเป็นวุ้นมะพร้าว แล้วก็เอาไปขายใช่ไหมคะลูก เก่งมาก แล้วเด็กๆล่ะคะลูก อยากจะได้ของขวัญอะไรจากดินคะ ถ้าเด็กอยากจะได้ เด็กๆจะต้องทำอย่างไร ถูกต้อง หาสิ่งที่เราต้องการ ปลูกลงไปใน ดิน ถ้าเราต้องการดอกไม้ เราก็ ปลูกดอกไม้ลงไปในดิน ถ้าเราต้องการผลไม้ เราก็ปลูกอะไรคะ ปลูกผลไม้ที่เราชอบลงไปในดิน เราต้องการพืชผักสวนครัว เราก็หาพืชผักสวนครัว มาปลูกลงไปในไหนคะ ถูกต้อง ลงไปในดินนั่นเอง เด็กๆคะ เด็กๆพอที่จะเข้าใจกันแล้วใช่ไหมคะว่า เรื่องเล่าของขวัญจากดินในวันนี้ ดินให้ของขวัญอะไรกับพวกเราบ้าง ถ้าเด็กๆอยากจะได้ เด็กๆจะต้องทำอย่างไรคะ อ่าคิดหาวิธี ไปขอ อะไรจากดินกันเอาเองนะ แล้ววันนี้นะคะ ก็หมดเวลาของครูปูแล้วค่ะ ครูปูจะต้องไปหา สิ่งที่ครูปูอยากจะได้จากดินแล้วแหละ ไปแล้วนะ เด็กๆก็เหมือนกันนะคะ คิดแล้วก็ไปหา ไปปลูกลงไปในดิน แล้วก็ดูแลเขาให้ดี เขาก็จะให้ของขวัญกับพวกเรานะ สำหรับวันนี้ครูปูไปก่อนนะคะ ไปแล้วนะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ